วันนี้จะมาพูดเรื่องวิวัฒนาการนะครับของอาวุธนะครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับเป็นอีกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ ของสงครามที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาลมีอีกชื่อหนึ่งว่ามหาสงครามเป็นการต่อสู้ระหว่าง ชาติมหาอำนาจที่มีศูนย์กลางในยุโรปและสงครามครั้งนี้มีทหารพลีชีพมากกว่า เก้า ล้านนาย มีผู้บาดเจ็บและสูญหายครับ สี่สิบ ล้านคน เป็นเหตุผลมาจากความรุนแรงของอาวุธที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ด้วยการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ เช่นรถถังอังกฤษครับ Mark วัน ผลิตขึ้นในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และถูกใช้ในสนามรบครั้งแรกในฝรั่งเศส ในเดือนเมษาปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครับ อีกอันก็จะเป็นปืนใหญ่รถไฟครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Big Bertha ปืนใหญ่ที่มีวิถีการยิงได้ไกลมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ ความรุนแรงของกระสุนปืนใหญ่ที่แตกกระจายในอากาศทำให้มีการพัฒนาหมวกของทหารเพื่อป้องกันการบาดเจ็บทางศีรษะครับ โดยมีหมวกเอเรียนของฝรั่งเศสครับ หมวกโบรดี้ของอังกฤษและสหรัฐครับ หมวกสตาร์เฮลครับของเยอรมัน ที่ยังคงถูกพัฒนาและใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ แล้วก็เริ่มสงครามโลกครั้งที่สองครับ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ครับ เป็นสงครามที่เกิดขึ้นและลุกลามไปทั่วโลก คู่สงครามสองฝ่าย คือฝ่ายสัมพันธมิตรประกอบด้วยประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา และฝ่ายอักษะประกอบด้วยประเทศเยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น และมีทหารกว่า หนึ่งร้อย ล้านนายจาก สามสิบ กว่าประเทศเข้าร่วม สาเหตุของสงครามที่เกิดจากความตึงเครียดเกี่ยวกับชาตินิยม ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามครั้งนี้นับว่าเป็นความร้ายแรงและมีความสูญเสียมากในประวัติศาสตร์ เพราะวิวัฒนาการและเทคโนโลยีที่นำมาใช้ผลิตอาวุธมีความก้าวหน้าอย่างมาก จึงทำให้ความเสียหายมีมากไปตามด้วย ก็จะมีปืน เอ็ม ทู Browning Machine Gun ครับ ปืนกลที่มีน้ำหนักมาก และพลังการทำลายล้างสูงมากเช่นกัน ปืน เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง Bazooka ปืนต่อสู้รถถังใช้จรวดแบบ High Explosive Anti-Tank หรือ ฮีท ครับ ใช้ในการทำลายรถถังหรือรถหุ้มเกราะของศัตรู ปืนไรเฟิลจู่โจม เอส ที จี สี่สิบสี่ เป็นปืนที่มีอำนาจการยิงสูง โดยเฉพาะในการยิงระยะประชิดมีแรงสะท้อนหรือแรงสะบัดของปืนต่ำ ทำให้มีความแม่นยำสูงครับ ระเบิดนิวเคลียร์ถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรงที่ถูกพัฒนาขึ้นด้วยความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อย่างถึงขีดสุดในยุคนั้นครับ และกลายเป็นอาวุธชิ้นสำคัญที่ทำให้สงครามยุติลง พร้อมๆกับความสูญเสียมหาศาลทั้งชีวิตและทรัพย์สินจนประเมินค่าไม่ได้ครับ ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกมีชื่อว่า Little Boy มีองค์ประกอบคือธาตุยูเรเนียม และจุดระเบิดโดยวิธีใช้กระบอกปืน The Gun Method ถูกทดสอบครั้งแรกในทะเลทรายนิวเม็กซิโก การระเบิดครั้งนี้ทำให้เกิดแสงสว่างจ้าและความร้อนตามมาด้วย shock wave และกลุ่มควันรูปเห็ดพุ่งสูงขึ้นไปถึง สี่หมื่น ฟุต โดยเหตุการณ์นี้ทำให้โลกเข้าสู่ยุคปรมาณูอย่างสมบูรณ์ครับ Little Boy ถูกนำมาใช้ในประเทศญี่ปุ่น เมืองฮิโรชิมาวันที่ หก สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีประชากรกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนได้รับบาดเจ็บ และประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คนเสียชีวิตทันทีครับ แฟตแมน ระเบิดนิวเคลียร์ที่มีองค์ประกอบของธาตุพลูโตเนียม จุดระเบิดโดยใช้วิธี Implosion นอกจากนี้ในวันที่ เก้า สิงหาคม เครื่องบินบ็อกซ์คาร์ที่ได้ทิ้งระเบิดแฟตแมนลงที่เมืองนางาซากิ ทำให้ผู้มีเสียชีวิตทันที สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คน และเป็นเหตุให้ญี่ปุ่นยอมแพ้สงครามในที่สุดครับ วิวัฒนาการสงครามผ่านมุมมองของอาวุธที่ใช้ทำให้เราเห็นว่าแม้ว่าเรามันจะผ่านไปนานแค่ไหนครับ แต่ว่าสงครามขัดแย้งก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่เสมอ และมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นจากวิทยาการเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้า อาวุธถูกพัฒนาอานุภาพความรุนแรงขึ้นมาเพื่อใช้ต่อสู้กันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแน่นอนครับ